อ่ามาดูเรื่องของสุขภาพพฤติกรรมของคนไทยตอนนี้คือเราก็หลายคนอาจจะเลี่ยงๆเรื่องของการบริโภคความหวานใช่ใช่
อืม เรื่องเรื่องหวานเรื่องหวาน ต้องเลี่ยงเลยแหละต้องเลี่ยงเลยแหละ
มันจะมีมาตรการทางภาษีไอ้เก็บเครื่องดื่มอะไรนะเครื่องดื่มที่ที่มีความหวานอ่ะ
เออ เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะฮะ
ใช่มีส่วนผสมของน้ำตาลเป็นแนวคิดมานานแล้วนะคะวันนี้เราจะได้คุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพจนาหันจังสิทธิ์ค่ะอาจารย์ประจำสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลในประเด็นนี้แหละ
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้มาคุยว่าไอ้มาตรการดังกล่าวที่ทางภาครัฐเขามีนะภาษีความหวานเนี่ยที่เราเรียกกันสั้นๆให้เข้าใจเนี่ยนะมีผลกระทบยังไงต่อพฤติกรรมการบริโภคเครื่องดื่มของคนไทยบ้าง
ครับ อ่า อ่า แล้วก็ได้ผลหรือเปล่าเอามาใช้อะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่า
ใช่โดยเฉพาะเด็กเด็กเล็กๆอะเวลาเขาเขาก็ติดหวานนะเนาะเด็กที่น้ำหนักตัวเกินเงี้ยค่ะไปถึงปุ๊บเข้าร้านสะดวกซื้อแบบซื้อแบบโอ้โหติดอะต้องกิน
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ อืมแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เฉพาะเด็กติดกันหมดฮะ
ผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
เออแล้วที่สำคัญคือความหวานที่มัน มันแฝงในตัวบางทีไม่รู้ว่าหวานอะ กินเข้าไปโอ้โหความหวานนี่ เยอะกว่าที่คิดอีกนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปถามเอ่อคนที่รู้จริงดีกว่าดีไหมครับนะรอเราแล้วนะครับ
ใช่ค่ะไปถามอาจารย์
ครับ
อาจารย์พจนาพร้อมแล้วอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิสุทธิ์ คุณสิรินรัตน์ค่ะ
ค่ะอาจารย์มาตรการทางภาษีเรื่องเครื่องดื่มตะกี้แตะๆกันไปนะคะหรือตอนนี้ที่เราเข้าใจว่าภาษีความหวานเนี่ยที่เก็บเรื่องของความหวานเนี่ยเราเลยต้องมาถามกันนิดนึงว่าไอ้มาตรการดังกล่าวนี่ค่ะของไทยแล้วก็ต่างประเทศที่ที่เขาเอามาใช้ในการขับเคลื่อนนโยบายทางการเงินทางการคลังเพื่อสุขภาพของประชาชนอยากให้อาจารย์ได้ได้พูดถึงไอ้เชิงเทียบเคียงกับ ของต่างประเทศหน่อยกับของไทยเรามันมันเหมือนมันต่างกันยังไงอะคะอาจารย์
อ๋อค่ะ ได้ค่ะเอ่อก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่ามาตรการจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงเนี่ย มันเป็นมาตรการที่
ครับ
win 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 เอ่อ triple win เลยนะคะ
วินวินวินในสามฝ่ายได้แหละฮะครับ
ใช่ค่ะ win แรกนะคะ ก็คือ win ทางด้านการสาธารณสุขนะคะ ก็คือเอ่อจะมีค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคเนี่ยที่ลดลงนะคะ
อ่า ครับ
win ที่สองก็คือ
อ่าอ่าอ่าครับ
เอ่อรัฐเนี่ยจะมีเอ่อได้รายได้เพิ่มจากการจัดเก็บภาษี
ฮะ จากจากเรื่องภาษีข้าวหวานนะฮะ
นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ win ที่สามนะคะ ก็คือของประชาชนนั่นเอง ก็คือประชาชนเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ
โอ้อ่าอ่า
แล้วณเอ่อข้อมูลนะเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ มีถึง
ค่ะ
แปดสิบห้า ประเทศเลยนะคะ ที่ใช้มาตรการจัดเก็บภาษีน้ำหวานทั้งใน
ครับ
ระดับชาติ แล้วก็บางรัฐในของอเมริกานะคะ เพื่อลดการบริโภค แล้วก็เพื่อให้ประชาชนนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งการจัดเก็บภาษีเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคะ แต่ละประเทศก็เอ่อออกแบบไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นประเทศแอฟริกาใต้อังกฤษ แล้วก็โปรตุเกสนะคะ เขาจะเก็บภาษี ตามจำนวนปริมาณน้ำตาลว่า มีกี่กรัมนะคะต่อ
ค่ะ
เครื่องดื่มหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ อย่างเช่น
ค่ะ
แอฟริกาใต้เนี่ยเขาจะเริ่มใช้ในปีสองห้าหกหนึ่งนะคะเก็บภาษีอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนต์นะคะต่อน้ำตาล หนึ่งร้อยกรัมนะคะ
ครับ
โดยถ้าเครื่องดื่มนั้นมีน้ำตาลมากกว่าสี่กรัมต่อร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเขาจะเก็บเลยนะคะ แล้วก็ประเทศเม็กซิโกเนี่ยก็จะเริ่มใช้เมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดนะคะก็คือเก็บภาษีทุกเครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาลเลยนะคะไม่ได้ดูเลยว่าน้ำตาลมากกว่ากี่กรัมหรืออะไรแต่เก็บทุกเครื่องดื่ม
ค่ะ
ซึ่งเขาใช้เป็นมาตรการหนึ่งเปโซต่อลิตรนะคะก็
ค่ะ
ครับ
คือเก็บอยู่ประมาณห้าเซนต์นะคะ ค่ะส่วนประเทศไทยเนี่ยก็จะคล้ายๆกับของที่อังกฤษนะคะ
ค่ะ
ที่เราจัดเก็บภาษีเป็น อัตราที่เพิ่มขึ้นแบบบันไดนะคะเรามีทั้งหมดสี่รอบ
อ่าเอาตามความบันไดนะ
ใช่ค่ะมีทั้งหมดสี่รอบซึ่งเราเริ่มตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์นะคะแต่ละรอบเนี่ยก็จะใช้เวลาสองปีนะคะแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ณขณะนี้เรายังอยู่ในรอบที่สองนะคะซึ่งมันมีทั้งหมดสี่รอบด้วยกันแล้วรอบที่สองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
รัฐบาลได้ชะลอการเก็บก็คือยังไม่เข้ารอบสามซึ่งจริงๆแล้วมันหมดตั้งแต่ กันยาหกห้านะคะแต่ตอนนี้เราต่อไปถึงมีนาหกหก
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีรอบสามรอบสี่อีกซึ่งของเราเนี่ย ถ้าไม่เกินหกกรัมนะคะเราจะไม่เก็บภาษีถ้ามีน้ำตาลไม่เกินหกกรัมต่อร้อยมิลลิลิตรนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีน้ำตาลเนี่ยอยู่ที่ หกถึงแปด กรัมต่อหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเราจะเก็บณรอบสองเนี่ยเราขึ้นแค่สิบสตางค์เอง ต่อ
ค่ะ
ฮะ
ลิตร
ก็ถือว่าน้อย
ใช่ค่ะซึ่งเราขึ้นน้อยมากถ้าเทียบกับ
ครับ
ประเทศอื่นๆนะคะแต่อย่างของประเทศแอฟริกาค่ะเขาก็รายได้ก็จะเข้ารัฐเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะคะ
ค่ะ
เม็กซิโกก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ
อืมอันนี้ที่ไม่ให้เห็นของเรานะคะคุณผู้ฟังของไทยกับต่างประเทศแต่ทีนี้ผลกระทบจากการจัดเก็บเนี่ยค่ะอาจารย์ต่อพฤติกรรมการบริโภคเครื่องดื่มของคนไทยเป็นยังไงบ้างอะคะอาจารย์มองยังไง
ค่ะจากจากการที่เราคาดประมาณเนาะเอ่อถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อมีการจัดเก็บภาษีน้ำหวานเนี่ยจนถึงรอบที่สี่เลยนะคะเต็มเต็มเต็มเขาเรียกอะไรนะเต็มมาตรการเลยนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
เอ่อก็จะทำให้เอ่อเราคาดการณ์ว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อเครื่องดื่มประเภทไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
น้ำอัดลมนะคะเครื่องดื่มชูกำลัง กาแฟและชาพร้อมดื่มเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยลดการบริโภคลงนะคะอย่างเช่นน้ำอัดลมนะคะลดในทั้งผู้ชายและผู้หญิงประมาณ
ค่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยลดอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ กาแฟพร้อมดื่มเนี่ยจะลดอยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาพร้อมดื่มจะลดอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
อันนี้จาก
ค่ะ
จากการที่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 เขามีการสำรวจไว้ค่ะ
อืมแล้วแล้วงานวิจัยล่ะคะอาจารย์คาดว่าประมาณผลกระทบของการจัดเก็บภาษีภาษีในอนาคตเนี่ยค่ะสุขภาพของพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมไปถึงภาระค่าใช้จ่ายของภาครัฐด้านสุขภาพจะเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะจากการคาดประมาณของเราอะนะคะก็จะพบว่าถ้าเราเก็บภาษีเต็มถึงรอบที่สี่เลยนะคะณปีสองห้าหกแปดนะคะประชากรที่มีภาวะอ้วนระดับที่หนึ่งหรือว่ามี
ค่ะ ค่ะ
บี เอ็ม ไอ ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะคะจะลดลง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนคนที่มี บี เอ็ม ไอ สามสิบ ขึ้นไปหรือมีภาวะอ้วนระดับที่สองก็จะลดลง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเกิดเรามาดูโรคที่เกี่ยวข้องกับการมี
ค่ะ
บี เอ็ม ไอ สูงหรือดัชนีมวลกายสูงนะคะซึ่งได้แก่โรค เบาหวาน หัวใจขาดเลือดแล้วก็หลอดเลือดสมองนะคะสามารถที่จะป้องกันการเกิดโรคณปีสองห้าเจ็ดเก้าตามแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
ค่ะ
นะคะทางด้านสาธารณสุขณปีสองห้าเจ็ดเก้าเนี่ยเราจะป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน คนเลยนะคะหัว
ครับ
ค่ะ
ใจขาดเลือดเนี่ย สองพัน คนแล้วก็หลอดเลือดสมอง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ย จำนวนผู้เสียชีวิตหรือจำนวนคนตายก็จะลดลงด้วยถ้าเราทำการนำมาตรการนี้ไปบังคับใช้นะคะณปีสองห้าเจ็ดเก้าเนี่ยจะเห็นว่าโรคเบาหวานเนี่ยคนจะตายด้วยโรคเบาหวานนะลดลงหกร้อยยี่สิบคนหัวใจขาดเลือดห้าร้อยคนแล้วก็หลอดเลือดสมองหนึ่งร้อยสามสิบคนนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการคาดประมาณจำนวนปีสุขภาวะตลอดชีพของประชากรด้วยนะคะว่าเพิ่มขึ้นถึง
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ล้านปีหรือเฉลี่ยสองสัปดาห์ต่อคนในการที่เขา
ค่ะ
มีสุขภาพที่ดีไม่เป็นโรคอะไรเลยนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถที่จะดูได้ว่ารัฐนะคะยังประหยัดค่าใช้จ่ายรายปีในการรักษาโรคเนี่ย ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาทณปีสองห้าเจ็ดเก้าด้วยนะคะถ้าถ้าถ้ารัฐได้เก็บภาษีไปจนถึงรอบที่สี่แล้วก็มองออกไปหลังจากที่มีการบังคับใช้ไป
ค่ะ
ยี่สิบ ปีค่ะ
อืม ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะอาจารย์แต่มุมมองของนักวิจัยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับไอ้ภาวะทางเศรษฐกิจของไทยที่ที่มันส่งผลกระทบล่ะคะส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยและข้อเสนอแนะเชิงนโยบายต่อหน่วยงานรัฐเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์อันนี้ของนักเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจไทยนะคะ
อ๋อ ค่ะอันนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าภาวะเศรษฐกิจของไทยตอนนี้อาจจะไม่สู้ดีนักนะคะซึ่งก็
ใช่ค่ะ
อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยด้วยนะคะซึ่งเราเราได้มีการใช้เขาเรียกว่าความยืดหยุ่นของราคานะคะว่าถ้าราคาเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้บริโภคจะบริโภคลดลงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่ที่เรา
ครับ
ยืมมาจาก ประเทศที่มีรายได้ใกล้เคียงกับเรานะคะเป็นรายได้ต่ำถึงปานกลางอย่างเช่นประเทศบราซิลหรือเม็กซิโกเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งข้อเสนอแนะที่เราได้จากการทำวิจัยเนี่ยก็คือเราอยากจะเน้นว่ากรมสรรพสามิตซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะคะควรที่ควรจะพิจารณาที่จะไม่ชะลอการเก็บภาษีในรอบที่สาม
ไม่ชะลออ่ะ
ไม่ชะลอค่ะก็คือ
คือเก็บได้เลยรีบเก็บเลย อะไรอย่างเงี้ยนะอาค่ะ
ใช่รอบที่สามเนี่ยคือจริงๆมันจะต้องเริ่มหนึ่งเมษายนหกหกต้องเก็บเลยต้องไม่ชะลอแล้ว
ค่ะปีนี้แล้วค่ะ
ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาใช่ที่ผ่านมาแหละเราเอ่อชะลอเก็บมาสองรอบละคือยังไม่ขึ้นรอบที่สามยังไม่ได้เลิกที่จะขึ้นรอบที่สามสักทีนะคะก็คือมีช่วงโควิดเนาะเอ่อก็ให้ผู้
ครับ
ค่ะ
ประกอบการปรับตัวด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยืดยืดเวลาออกมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราอยากให้กรมสรรพสามิตนะคะไม่ชะลอการเก็บภาษีเพราะว่าถ้าเราเก็บภาษีได้รอบที่สามและถึงรอบที่สี่เนี่ยเอ่อจะส่งผลให้ผู้ที่มีภาวะโรคอ้วนและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เกี่ยวข้องสามโรคเมื่อสักครู่นะคะที่ได้แจ้งไปเนี่ยลดลงนะคะแล้ว
ค่ะ
อาอาจารย์ให้เหตุผลในการชะลอที่ผ่านมามันมันเขามีคำอธิบายไหมว่าทำไมต้องชะลอ
ก็ถ้า ใช่ค่ะ อ๋อเขาชะลอก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือมี
เรื่องโควิดนะอืม
อ๋อเจอโควิด
การฟื้นตัวจากโควิดด้วยใช่ค่ะก็คือ
อืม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 
ค่ะ
ผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็อยากที่จะให้ชะลอไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้รับความร่วมมือจากภาค
ครับ
อุตสาหกรรมนะคะหรือผู้ประกอบการในการปรับสูตร ลดเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลลงเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้คนที่มีภาวะโรคอ้วนหรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย ได้มากขึ้นนะคะมันจะสามารถลดตรงนี้ได้มากขึ้นอย่างที่เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์
ครับ
ค่ะ
หรือน้ำดื่มหรืออะไรที่ ลดน้ำตาลลงนะคะหรือปรับลดลงเป็นน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะคนจะคุ้นเคยกันดีหรืออาจจะปรับน้ำตาลลง
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ของของจากการที่ผู้ประกอบการได้มีการปรับตัวจากที่ประเทศไทยมันมีการ
ครับ
เก็บอัตราภาษีที่เพิ่มขึ้นแบบบันไดก็คือเขาคืออย่างรอบละสองปีอะค่ะผู้ประกอบการก็มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้หรือผลที่ดีของประชาชนด้วยนะคะว่าประชาชนก็รับน้ำตาลเข้าไปน้อยลงเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
คุณวิสุทธ์กับคุณศิริรัตน์ทราบไหมคะว่าถ้าเราพลังงานที่เรารับเข้าไปเนี่ยถ้ารับลงลดลงอย่างต่อเนื่องนะเก้าสิบสี่กิโลจูลนะคะ
ครับ
จะทำให้น้ำหนักเราเนี่ยลดลงถึงหนึ่งกิโลกรัมเลยนะคะ
โอ
โอ้
้
ฮะฮะฮะ
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรที่ต้องทำต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้า เครื่องดื่มเนี่ยลดน้ำตาลลงแล้วประชาชนซื้อเนี่ยประชาชนก็จะได้รับพลังงานที่ลดลงด้วย
ค่ะ
ใช่
ครับคือถ้าลด
เป็นผลดีต่อสุขภาพ
ลดน้ำตาลสิ่งที่ได้ประชาชนสุขภาพดีขึ้นรัฐมีรายได้มากขึ้น นะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณภาพชีวิตเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ win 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 สาม
ฮะ
win เลยค่ะ
ครับ
<laughs> นะเพราะว่าปัจจุบันนี้คนไทยเป็นเป็นเอ่อโรคเกี่ยวกับอ้วนเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์เอ่อโรคเบาหวานเอ่ออะไรพวกเนี้ย
ค่ะ โรคอ้วนแล้วก็ ค่ะอันนี้มันโดยตรงกับโรคเบาหวานด้วยนะคะค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์คะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุยกันเรื่องของการจัดเก็บภาษีความหวานนะคะซึ่งซึ่งในมุมมองของอาจารย์คืออยากให้เดินหน้าเก็บเก็บได้แล้วนะคะเพราะปีที่แล้วหรือว่า
อ่า
สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเราชะงักไปเพราะเจอเรื่องของโควิดก็เห็นใจในส่วนของผู้ประกอบการแต่จากนี้คือตามกำหนดการในวันเอ่อเดือนเมษายนนี้ที่จะถึงเนี้ยค่ะพูดคุยจบไปนะคะอาจารย์ประจำสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพจนาหันจางสิทธิ์ค่ะ